สวัสดีค่ะ มาแล้วพบกันแล้ว
สบายดีสบายดี
มาแล้วค่ะกับมาดามล็อกของเรานะคะ บอกแล้วว่าต้องเจอ Big Lot Big Diamond
เอาเพชรของ WCG เลยใหญ่
เอา
ๆเลย
ไม่ได้ใหญ่เลย
นะคะพี่อุ้มถ้าเราเอาเพชรตู้นี้เลย ยกไปที่เวียงจันทน์ที่ร้านคำสีหอมมีสุข
โอ้โห แล้วบอกเลยนะคะ ว่าไม่ได้มีแค่นี้นะยกมาขยับทุกสิ่งขยับเข้า
ใช่ ยกทั้งหมดไปที่ลาวเลยเนาะ
ขยับเข้ามา ช่วยกันค่ะช่วยกันพี่พี่พี่ล็อกพี่ล็อกพี่ล็อกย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 กไปยกไปยกไปต้องเอาไปต้องเอาไปทั้งคู่
ค่ะ เป็นเม็ดใหญ่ๆไปที่ลาวเลยเนาะ
เดี๋ยวเรื่องตู้เนี่ยให้เป็นเรื่องของผู้ชายส่วนเรื่องเพชรได้เป็นเรื่องของผู้หญิงแล้วเดี๋ยวผู้หญิงจะรับไปนะจ๊ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ